สวัสดีเพื่อนสมาชิก droidsans อีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเจ้า Acer Liquid Metal กันนะครับผมซึ่งจุดขายของ Liquid Metal ก็จะเป็นในส่วนของระบบเสียง Dolby เอช ดี นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการอัดวิดีโอแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผมแกะกล่องมาแล้วนะครับผมก็จะมีตัวเครื่องมี micro เอส ดี card แปดกิกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อุปกรณ์ในกล่องกันดีกว่า เป็น trick box ครับต้องแกะเป็นลักษณะเป็นแม่เหล็กยึดนะครับผมก็แกะด้านข้างออกมา ช่องนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อหัวเปลี่ยน ปลั๊กนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของสาย micro ยู เอส บี อีกซีกหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นซองหนัง แบบ slip in ผมใส่เครื่องเข้าไป มีคู่มือคู่มือรับประกันรับประกัน มีอะแดปเตอร์นะครับผมที่เอามาเสียบกับหัวด้านนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Small Talk ตัวอะแดปเตอร์ของ micro เอส ดี แปลงเป็น เอส ดี card นะครับผม โอเค อุปกรณ์ในกล่องครบแล้ว เราก็จะไปดูตัวเครื่องกันดีกว่า ตัวเครื่องนี่จะเป็น ที่ผมได้มาจะเป็น ด้านหน้าเป็นสีดำครับผมก็ด้านหลังจะเป็นสีเงินนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็นช่อง speaker นะครับผม แล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกล้อง ห้า ล้าน พร้อมกับ แอล อี ดี flash ครับผม ดูด้านหลังดูด้านหลังนี่จะเป็นรูไมโครโฟนตัวที่สองหรือไมโครโฟนตัดเสียงนั่นเองครับผมถ้าเกิดมาดูด้านหน้าจะเป็นช่องไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะครับผม ไมโครโฟนสนทนา ตัวนี้เป็นช่อง micro ยู เอส บี นะครับผมเอาไว้เสียบชาร์จแล้วก็เสียบ sync ด้านขวาของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มชัตเตอร์นะครับผมเป็นโฟกัสกับ shutter camera นะครับแล้วก็ volume rocker นะครับ volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม ด้านซ้ายตัวเครื่องไม่มีอะไรครับโล่ง ด้านบนก็จะเป็นช่องแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็เป็นปุ่ม power แล้วก็ล็อกเครื่องนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่ครับปุ่ม power ปุ่มล็อกเครื่อง ถ้าเกิดสังเกตด้านบนนี่เห็นว่าจะมีนะครับจะมี ไฟเลด เป็นสีขาวติดเป็นเหมือนกับซองจดหมายนี่คือไฟเตือนนะครับผมซึ่ง Acer เขาซ่อนไว้ จะมีไฟเตือน message ไฟเตือน missed call แล้วก็ไฟเตือนแบตเตอรี่ผมเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเปิดมาผมอ่าน message แล้วเนี่ย ไฟมันจะหายไปนะครับ เนี่ยผมเคลียร์ทิ้ง นะครับ เห็นไหมครับซองจดหมายหายไปแล้ว ว้าว อ่ะ แล้วก็มาดู ไส้ในกันดีกว่า แกะออกมานะครับผม มีแบตเตอรี่ขนาด พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมช่องใส่ micro เอส ดี card แล้วก็ช่องใส่ซิมการ์ดนะครับผม นี่คือลักษณะรูปของเครื่อง ลักษณะของปิดฝาเปิดฝาก็เป็นครับสไลด์เข้าไปนะครับ เรียบร้อย หลายท่านที่เคยใช้งาน Android มาก่อน แล้วถ้าเกิดเปิดมาเจอเจ้า Acer UI นี่อาจจะออกอาการมึนงงได้นะครับผม เพราะว่า ในส่วนของ Acer UI เนี่ยเขาจะแยก widget กับ shortcut หรือไอคอนนี่ออกจากกันเลยนะครับผม สังเกตว่าบนหน้านี่เป็นจริงๆ คือเป็นหน้า lock screen ครับผมเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับจากจากการจอที่ดับอยู่นะครับ เปิด power ล็อกข้างบนมาแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ครับ ซึ่ง lock screen นี่เป็นการ เอา widget มาวางบน lock screen อีกทีหนึ่งนะครับผม เราสามารถเลือกใช้ widget ตัวไหนก็ได้โดยการแตะไปที่ widget แล้วก็สไลด์นะครับผม ก็จะเหมือนกับเป็นการปลดล็อกเครื่องโดยอัตโนมัติ แล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ถ้าเกิดกด back กลับมา นี่คือหน้า interface ของ Acer UI นะครับผม ซึ่งเนี่ยครับจะมีการลักษณะที่ว่า task ที่เคยใช้งานมาก่อนหน้านี่คือจะอยู่ด้านซ้ายครับ สามารถจะเป็นลักษณะการ quick access เข้าไปได้ครับ quadrant เนี่ยครับเรากดเข้ามาดูนี่คือเป็นหน้านี้เลยนะครับผม เป็นการจับเอา screenshot ของแต่ละแอปพลิเคชันที่เราใช้งานก่อนหน้านี้มานะครับผมอย่างเช่น ตัว Angry Bird ก็สามารถจะกดเข้าไป แล้วก็เรียกตัว เกม Angry Bird ขึ้นมาได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ ส่วน ด้านขวาก็จะเป็นลักษณะพวก media gallery ที่ เรามีนะครับ ผมว่าจะเป็นรูปภาพรูปถ่ายอะไรครับ หรือว่าจะเป็นเพลงนะครับ เพลงล่าสุด เพลงที่มีอยู่ในอัลบั้ม เพลงที่ใช้งานล่าสุดอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ถ้ากดก็จะเป็นการเปิดใช้งานนะครับ แล้วจะเป็นของวิดีโอนะครับผมนะครับวิดีโอที่ถ่ายไปล่าสุดตะกี้นี้ ก็วิดีโอต่างๆ ที่เคยถ่ายนะครับผมนะครับ สังเกตว่า ยู ไอ มันจะไม่ค่อยลื่นไหลนะครับผม เพราะว่า มันเกี่ยวกับในส่วนของการ อาจจะเป็นส่วนของการ optimize มาหรือว่ามันยังทำ caching ได้ไม่ค่อยดีครับ จะเห็นว่า object นี่มีการทำ refresh แล้วก็ทำ caching ใหม่ตลอดนะครับนะครับ นะครับ อาจจะไม่ได้ลื่นมากครับผม หลายคนบอกว่า เอ๊ะ มองแล้วหน้าตา ยู ไอ มันคุ้นๆ มันก็คล้ายๆตัวส่วนของ BlackBerry โอ เอส ตัวล่าสุดนะครับผม คือด้านล่างจะเป็นไอคอนหรือว่า shortcut ที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับผม แล้วก็ผลักขึ้นมา แล้วก็จะมีส่วนของ App Drawer ที่เป็นลักษณะของการสไลด์ด้านข้างนะครับผม แบ่งเป็นหน้าๆอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถเลือกสลับได้เหมือนเดิมครับผมสมมติว่าเราใช้ในส่วนของ เอ่อ เอาเป็นว่าเราใช้เครื่องคิดเลขบ่อยแล้วกันครับ เอาลอง calculator นะครับผมเนี่ยครับ แตะ calculator แล้วก็ย้ายขึ้นไปได้ด้านบนก็ได้นะครับผม แทนเว็บ เว็บก็จะลงอยู่ข้างล่าง แล้วก็สามารถจะย้ายในส่วนของนี่ครับแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยสลับที่กันได้ นะครับ เป็นการสลับที่ของแอปพลิเคชันได้นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่ต่างไปเลยก็คือในส่วนของ notification bar ผมมันมันย้ายจากด้านบนมาอยู่ตรงกลาง คือต้องแตะทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะขึ้นมานะครับผมนี่ครับ notification ก็จะขึ้นมาในส่วนของ clock นะครับผม หรือว่าจะเป็นในส่วนของการเปิดปิด shortcut ทั้งหลายแหละ เปิดปิดพวก hotspot widget จี พี เอส Bluetooth Wi-Fi นี่ก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ซึ่งเป็นจุดที่ผมชอบเพราะว่า มันสะดวกครับมันสามารถจะเปิดปิดได้เลย หรือเข้าไป setting ตรงนี้ก็ได้ เปิด Bluetooth แล้วก็กดเข้าไป setting ลัดได้เลยนะครับผมนี่ครับ สะดวกมากนะครับผม เป็นส่วนที่ผมชอบมากๆในส่วนของ Acer UI นะครับผม แล้วก็ หลังจากที่เราสมมติว่ากดเข้าไปแอปพลิเคชันสมมติว่าเข้าไปในส่วนของอ่ะ ลองเป็น Calendar แล้วกันนะครับผมนะครับ ตัว notification bar ก็จะอยู่ด้านล่างแทนด้านบนครับผมซึ่ง Acer เขาจะมองว่าเอ๊ะมันอยู่ด้านล่างนี่มันง่ายมันสามารถจะเอานิ้วโป้งแตะได้เลยอะไรเงี้ยครับผมนะครับ ไม่ต้องแบบเอานิ้วไปลากจากด้านบนลงมาครับก็เป็นสิ่งที่ Acer คิดไว้นะครับผม ในกรณีที่เราต้องการจะ add widget ไปในส่วนของ lock screen เราสามารถจะ แตะที่ปุ่ม Home ค้างนะครับผม หน้า lock screen ก็จะขึ้นมาแล้วก็ให้เราสามารถเลือก นะครับแตะ add widget add อะไรเข้าไปได้นะครับผม add weather เข้าไปก็เลือกสถานที่ นี่ครับ ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับผม มีในส่วนของ widget lock screen ก็จะมีทั้งหมด ห้า หน้านะครับผมนะครับ widget ต่างๆที่เป็น widget ใหม่ ที่ดาวน์โหลดมาจากเอ่อ Android Market ก็สามารถจะ add ได้นะครับผมนะครับ นี่ครับเป็นอย่างสมมติว่าเป็น widget ของตัว System Panel นะครับผมนี่ครับ นี่ครับก็จะขึ้นมาก็โอเค นี่ครับก็มี widget ขึ้นมานะครับใช้งานได้นะครับผมหรือว่าจะกดบวกตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะมีการเลือก add widget เข้าไปได้นะครับ ในส่วนของ wallpaper นี่ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับโดยการแตะไปบนด้านบนนะครับก็เลือก wallpaper ที่เราต้องการจะใช้นี่เปลี่ยนเข้าไปนะครับ นี่ครับก็เปลี่ยน wallpaper แล้ว แล้วก็คนถามว่าเอ๊ะ แล้ว wallpaper มีหรือเปล่าใช้ได้ไหมครับก็ ขอตอบว่าใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผม นี่ครับ Live Wallpaper นะครับคือตรงนี้แล้วก็แตะเลือกมาใช้งาน นี่ครับเรียบร้อยใช้ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาลองดูว่าการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์นี่เป็นยังไงบ้างนะครับผมโดยเจ้าตัว Acer Liquid Metal นี่ก็มาในส่วนของ มาพร้อมกับ โอ เอส สองจุดสอง Froyo เรียบร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้น รองรับ Flash สิบจุดหนึ่งนะครับผม นี่ครับถ้าสังเกตนะครับผมนี่ครับด้านบนเนี่ยโฆษณาจะเป็น Flash ทั้งนั้นก็เล่นได้นะครับผมแล้วก็ มาดูว่าในส่วนของการใช้งาน ลิงก์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่า Android นี่มีปัญหาเรื่องลิงก์ลอยเพราะว่า ตัววรรณยุกต์แล้วก็สระลอยบ้านเราเนี่ยมันมันทำให้ลิงก์เนี่ยมันขยับสูงขึ้นไปนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ทำการแก้ไขมาก่อนนะครับผม เนี่ยครับสังเกตว่านะครับ ลิงก์มันจะ ยังลอยอยู่นิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าดูนะครับ ลองแตะเนี่ยครับลิงก์มันลอยไหมครับ คือลิงก์ลอยนี่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือสมมติว่าเรามีนะครับลิงก์ภาษาไทยติดติดกันเนี่ยถ้าเราไปแตะเนี่ยครับ เห็นไหมครับเราแตะตัวบนแต่ว่าเนี่ยลิงก์มันลอยตรงนี้ครับพอเราแตะตัวนี้ปั๊บเนี่ยลิงก์เอาลิงก์มันไปเอาตัวล่างที่ลอยขึ้นมาแทนครับคือการจัดตำแหน่งลิงก์เนี่ยมันจะลำบาก มาดูกันนะครับว่า Multi Touch บน Acer Liquid Metal นี่ รองรับทั้งหมดกี่จุดนะครับผม นะครับหนึ่งจุดนะครับสองจุดนะครับสองจุดนี่ นี่ลอง หนึ่งจุดครับสองจุดครับโอเคครับทำงาน ทำงานได้ค่อนข้างจะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า ถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่ง สอง สาม โอเคครับสามจุด สามจุดนี้เริ่มเริ่มจะบ้องบ้องแล้วครับ รับได้จริงครับ แต่ว่าทำงานได้ไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม ต่อไปถ้าเกิดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคได้ถึงสี่จุดครับ แต่ว่าสี่จุดนี้อยู่ในขั้นที่ โอ้ยทำงานไม่ได้ครับ ขยับขยับนี่หลุดเลยนะครับ เนี่ยขยับแล้วหลุดเลย คือรับได้สูงสุดประมาณสามจุดที่พอใช้งานได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสองจุดนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ สองจุดนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ตัดกันยังไงก็ไม่หลุดนะครับเนี่ยครับ ก็รองรับประมาณสองจุดนิดๆสามจุดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าสี่จุดนี้ไม่ไหวครับ ต่อไปก็ในส่วนของการ เอ่อลองดูว่าถ้าเกิดเป็นพวกเกมสองมิติหรือสามมิติเนี่ย ความเร็วในการเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวลองจาก Tank Hero แล้วกัน ตัว Tank Hero นี่ก็เกมก็ไม่ได้ไม่ได้หนักมากครับ แต่ว่าก็ ถือว่าเป็นการทดสอบเกมสามมิติได้ในระดับหนึ่งนะครับ
Three, two, one.
คราวนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า Acer Liquid Metal กันนะครับผม เดี๋ยวจะเริ่ม ทีละอย่างเลย โดยจะเริ่มจาก Quadrant Advanced นะครับผม ตัวนี้นะครับ Quadrant Advanced นี่ก็จะมีการทดสอบในส่วนของ ซี พี ยู Memory Input Output Access การรัน แอปพลิเคชันในรูปแบบสองมิติ แล้วก็กราฟิกแบบสามมิตินะครับ โอเคครับ ผลมาแล้วครับผม ในส่วนของเจ้า Acer Liquid Metal นี่ทำผลงานได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สกอร์ครับผม โดย เป็นรองในส่วนของ เอช ที ซี Evo สองจุดสอง เราไปลองแล้วก็ในส่วนของ Motorola X ด้วยนะครับผม โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยคือจริงๆมันก็ performance นี่มันเท่ากับ Evo สอง นะครับผม ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกราฟสามมิติ หรือกราฟสองมิติ ซี พี ยู หรือในส่วนของการใช้งาน เอ่อ memory นะครับผม ซึ่งเห็นว่าคอขวดสีเขียวๆนี่คือ ไอ โอ access นะครับผม ซึ่งถือว่าทำได้ต่ำไปหน่อยนะครับ ต่อไปเราก็ไปดูในส่วนของ ตัว Neo Core ครับผม Neo Core นี่ เป็นการรันสามมิติ ล้วนๆครับผม โอ้โห ค่า NeoCore นี่ต่ำมากครับ เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า ยี่สิบเก้าจุดห้า นี่มัน มันเหลือรับครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าตัว Acer Liquid Metal เนี่ย ใช้ ซี พี ยู Adreno สองศูนย์ห้า นะครับผม ซึ่งในเครื่องอื่น เช่นในส่วนของ เอช ที ซี จี ทู หรือว่า เอช ที ซี Desire เอช ดี นี่ก็ใช้นะครับผม ซึ่ง สอง ตัวนั้นนี่ก็มี performance ที่แบบว่าทะลุ สี่สิบ ทั้ง สอง ตัวเลยก็ไม่แน่ใจว่าทำไม ในส่วนของ Acer เนี่ยกลับรันในส่วนของ NeoCore ได้ต่ำมากครับผม ถ้าจะมีการ Optimize ในส่วนของสามมิติอาจจะมาไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งครับ มี User แนะนำมาก็คือในส่วนของตัว แอน ทรี ดี Bench เอ็กซ์ แอล ครับผม โอเคครับ นี่คือสกอร์ รวมของ Acer Liquid Metal นะครับผมที่ทำคะแนนออกมา ก็คะแนนก็ถือว่า กลางครับ คือจริงๆด้วยด้วย ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู ตัว ซี พี ยู ของ Qualcomm แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ตัวนี้แล้วก็ Adreno สองศูนย์ห้าเนี่ยควรจะได้สกอร์มากกว่านี้นะครับผม ส่วนต่อไปที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับของเจ้า Acer Liquid Metal นี่ก็คือ ในส่วนของ Dolby Mobile ครับ Acer ตอนนี้เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เดียวครับที่เอาเทคโนโลยี Dolby Mobile ครับมามาฝังไว้ในตัว โทรศัพท์มือถือ Android ของเขานะครับผม โดยสามารถเลือกที่จะเปิด เปิดหรือปิด Dolby Mobile ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีในการในส่วนของการปรับ Equalizer ไม่ว่าจะเป็น Treble Bass Music Equalizer เป็น Environment นะครับผม ว่าจะเลือกเป็นโหมด Rock Jazz Pop Classic ก็ได้ หรือว่าจะเป็นส่วนของการดูวิดีโอนะครับ ก็มีการเอาตัว Dolby Mobile เข้าไปใช้งานด้วยนะครับผมนะครับ สามารถเลือกได้ว่าลักษณะของหนังเป็นแบบไหน เป็น Animation เป็น News เป็น Sport อะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อไปขอทดสอบการใช้งานในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะครับผม โดยที่ทางกล้องถ่ายภาพนี่ก็มีขนาด ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็มี Red Flash นะครับผมนะครับ ลักษณะของการโฟกัสภาพนะครับผม นะครับ สามารถจะปรับเปลี่ยนเป็นโหมดนะครับ เป็น Face Detection เป็น Macro Mode ก็ได้นะครับ นะครับ ถือว่าการโฟกัสนี่ทำได้เร็วนะครับผมเนี่ยทำได้เร็ว แล้วก็นี่คือในส่วนการอัดวิดีโอนะครับผมซึ่งทาง Acer เขาก็บอกว่าตัวนี้แหละ เป็น เจ็ดร้อยสิบ พี เต็มๆนะครับผม มีสามารถจะปรับ white balance ได้นะครับผมเดี๋ยวหลังจากที่ใช้งานเจ้า Acer Liquid Metal มาพอสมควรครับก็หลายวันอยู่นะครับผมก็ พบว่า Acer UI นี้น่าสนใจดีนะครับผมมีการจัดปรับแต่ง shortcut การใช้ widget เลือกการใช้งานของ ตัว Home Screen แล้วก็ Lock Screen ที่แบบแตกต่างออกไปนะครับผมก็น่าสนใจดี แต่ว่าเจ้า Acer UI นี่ก็เป็นคอขวดนะครับเพราะว่าพอสักพักหนึ่งมันจะเริ่มอืด แล้วมันทำให้เครื่องช้านะครับผม ถ้าเกิดเราถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นแล้วก็ลอง switch mode ไปที่ Android UI จะพบว่าเครื่องเร็วขึ้นพอสมควรนะครับผม ในส่วนของ เจ้า notification ด้านบนนี่ก็ผมก็ว่ามันเก๋ดีครับ มีการเตือนในส่วนของ Miss Call หรือว่า Message เข้ามาหรือว่าแบตเตอรี่อ่อน ตามสเปคของเครื่องแล้วนะครับผมสมรรถนะมันก็ไม่ธรรมดานะครับผมเพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเจ้า Acer Liquid Metal ก็คือ เอ่อตัว ROM ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่า เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดึงกราฟิก หรือว่าการดึงพลังของ ซี พี ยู มาใช้งานเนี่ย คือดูจากผล test นี่แล้วมันต่ำมากครับผมซึ่งมันควรจะได้แรงกว่านี้ แล้วเครื่องก็ควรจะเลื่อนกว่านี้ด้วย ผมก็หวังว่า Acer Liquid จะมี ROM อัปเดตออกมา แล้วก็ทำให้เครื่องนี้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ซี พี ยู ที่มันมีนะครับผม ยังไงก็ขอจบการ review เจ้า Acer Liquid Metal ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ